บ้านธารฟ้าของอ๊อดคีรีบูนเกิดการสูญเสียทำเอาช็อกวงการอีกแล้วค่ะกับการจากไปของนักร้องนักแสดงนักแต่งเพลงชื่อดังอย่างอ๊อดคีรีบูนหรือณัฐรณชัยถมยาปริวัติในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีหลังป่วยเป็นโรคมะเร็งสมองซึ่งเหล่าคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างก็ได้ไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากและไม่คิดว่าศิลปินในดวงใจจะจากไปเร็วขนาดนี้โศกเศร้าเสียใจกันหนักมากเลยล่ะค่ะในขณะที่ทางแฟนเพจอ๊อดคีรีบูนแฟนคลับก็ได้ออกมาโพสต์อาลัยศิลปินในดวงใจระบุว่าฝากรักฝากใจคิดถึงกันฝากความผูกพันที่มีฝากทุกสิ่งล้วนดีดีฝากเอาไว้ให้จดและจำณเวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีเป็นเวลาจากลาแต่คนที่ยังทำหน้าที่ต่อไปกายหยาบของพี่อ๊อดทิ้งไว้บนโลกนี้พร้อมกับส่งต่อคำสอนที่ดีให้ถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างส่งต่อให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ กับแฟนเพลงที่เป็นที่รักทุกคนกับลูกศิษย์ลูกหาส่วนกายทิพย์ของพี่อ๊อดนั้นคงไปร้องเพลงที่สวงสวรรค์ตามที่เคยรับปากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่วัยรุ่นว่าจะต้องร้องเพลงให้ดังๆและจะดังให้ถึงชั้นฟ้าและคงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในรูปแบบของตนจนพี่อ๊อดเหมือนเคยในนามของครอบครัวและพี่อ๊อดขอขอบคุณทุกๆคนทุกความรักความปรารถนาดีความห่วงหาอาทรที่มีให้กับพี่อ๊อดเสมอมาขอบคุณครับและในวันนี้ทางเราจะพาไปเปิดบ้านพักตากอากาศที่สุดแสนจะธรรมชาติของอ๊อดที่จังหวัดราชบุรีกันบอกเลยค่ะว่าน่าอยู่ไม่แปลกใจเลยทำไมอ๊อดถึงได้หลงรักบ้านหลังนี้มากๆเพราะว่าล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ภูเขาพื้นที่กว้างขวางเหมาะกับการเป็นบ้านที่มาพักผ่อนได้จริงๆแต่ยังไงเราก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะจากการไปเพียงร่างกายของเขายังอยู่ในความทรงจำดีๆของทุกคนตลอดไป